สื่อการเรียนรู้รายวิชา โปรแกรมนำเสนอ จัดทำโดย นางสาวกนิกาทองเกต นางสาวนุชนาถเกตพัฒน์ และนางสาวปณิดามีทองคำ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเพิ่มรูปภาพขึ้นมาก่อนนะคะ 1 รูป วิธีการเพิ่มรูปภาพให้กดไปที่แท็บแทรกและเลือกแทรกรูปภาพตรงในคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่ต้องการมา 1 รูปค่ะ ในกรณีที่ไม่ต้องการพื้นหลัง ให้เรากดไปที่เอาพื้นหลังออกนะคะ สามารถจัดแต่งได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ และกดคงการเปลี่ยนแปลงไว้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราแทรกข้อความที่ ให้กดไปที่แทรก และเลือกกล่องข้อความค่ะ เราสามารถลากแบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีการเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ให้เราคลุมดำและเลือกฟอนต์ที่เราต้องการจากตรงนี้นะคะ ถ้าต้องการจะขยายให้เรากดที่หมายเลขตรงนี้เลยนะคะ หรือกดที่การย่อและการเพิ่มขนาด ขั้นตอนต่อไปเป็นการใส่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ ให้กดไปที่ ภาพเคลื่อนไหวค่ะ และให้เราเลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการนำมาใส่ได้เลยค่ะ อันนี้จะใช้เป็นการเด้งนะคะ ถ้าเราอยากปรับเวลานะคะ หรืออยากเห็นภาพตัวอย่างให้เรากดที่ บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวค่ะ สามารถที่จะปรับเวลาได้นะคะ ถ้าต้องการจะให้ รูปภาพและ กล่องข้อความ เป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ ให้เรากดที่ รูปภาพและกดชิปและเลือกกล่องข้อความค่ะ และกดคลิกขวา เลือกคำสั่งจัดกลุ่มนะคะ ถ้าอยากจะให้เอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหว เล่นต่อ รูปที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ให้เรากด ที่กลับก่อนหน้านี้ ก็จะเล่นต่อกันโดยที่เราไม่ต้องคลิกเมาส์นะคะ ต่อไปเราจะมาทำการเปลี่ยนพื้นหลังของหน้าสไลด์ให้มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ ให้เรากดแทรกค่ะ และ แทรกรูปร่างวงกลมนะคะ จากนั้นเปลี่ยนสีของรูปวงกลมให้เป็นสีของพื้นหลังสไลด์ อันที่2นะคะ ที่เราจะให้มันเปลี่ยนนะคะ จากนั้นให้กดภาพเคลื่อนไหวค่ะ ให้เลือกที่เส้นทางการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะคะ หา เอฟเฟกต์ลงค่ะ และกดตกลง จากนั้นให้นำวงกลมมาไว้ตรงกลางนะคะ ให้กดคลิกขวาที่เอฟเฟกต์การลงนะคะ จากนั้นเลือกคำสั่งตัวเลือกเอฟเฟกต์ และปรับสิ้นสุดราบรื่นให้เป็น0ค่ะ จากนั้นกดตกลง และเลือก การเริ่มของเอฟเฟกต์นะคะ ให้เป็นหลังก่อนหน้านี้ค่ะ และให้เราปรับระยะเวลาได้ จากนั้นให้เพิ่มภาพเคลื่อนไหวค่ะ ให้เลือกเพิ่มลด ให้เราปรับเป็น หลังก่อนหน้านี้อีกครั้งนะคะ จากนั้นปรับเวลาของเอฟเฟกต์ตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นให้ลองทดลองนะคะ จากนั้นให้เรากดคลิกขวาที่เอฟเฟกต์ เพิ่มกับลดนะคะ และให้เลือกตัวเลือกเอฟเฟกต์ ตรงขนาดให้เราเพิ่มเป็น 3,000 ค่ะ กด Enter และกดตกลงค่ะ เราก็จะได้การเปลี่ยนภาพสไลด์แล้วนะคะ เวลาที่เราต้องการดู การนำเสนอนะคะ ให้เรากดที่ การนำเสนอสไลด์นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ